กูบังคับบัญชา,าใครเลยมึงห่าดอนแรงไอ้ต้องกูท็อปห้อยยดเสร็จล้วอันไอ้ปรีตนี่เตรียมได้เป็นตำรวจเผื่อเครียดกับตัางนาวีแล้วจับตัางปีไม่ตั้มไม่เจอป่ะพี่กิ้งไม่กิ้งจับปีพี่ทองนี่ก็จับทั้งนั้นเลยจับปีก็ <c oughs> รถตุกน้ำใหมป่ปอยก็มันจับกี่เร้จับใอยตองรถตุกน้ำใหมป่ปอยไอ้งั้นกูไม่รู้อ่ะ ไอ้โตดมีแต่ย,ยุมาดาบทองจะก,กัดดวนตอนนี้รถทุกกระท่อมพันมาหนึ่งคันแม่มูเรยียกเลย <S 1> <S 1> ว่ามีเท่าไรหร่รือลงมารถตินเกตรถจัมปุงรอยหม่ยเพ่อทางรถแลว้วทีล้างนาคอนที่มึงจะมีแต่ย,ยุนะมึงเลยไอ้จัดมแม่มรถทุกกระท่อมไม่เปรียดหว่าเว้นมาจากราซาเราคุยบอกคือว่ารถทุกคอนโดลอเลวเงาโต้เพื่ออะไรเพื่อเ่งอยู่พันนั้น มึงเงินหมดสิทธิ์ไอ้โต๊ะกัวันได้เหลือนจันเหลือนฉันหมดสิทธิ์เข้าใจไหมผมไม่เกี้ยวสิผมไม่ได้เหลือนจันแต่ว่าตอนนี้ลูกเบากูกับลังสอบต่ท่านเรือลูกเบาทุ้งฮอแต่ว่าก็ไม่รับมึงสิก็ว่าลูกกูไว้น้ำไม่เป็นเฮ้ยว่ายน้ำไม่เป็นหรือเคยมีเอาอ่ะทานเรือมันเร่าท่านอากาศเคยบินเป็นมั้งไม่ยันปอนนี้ดอกยางเป็นท่านอากาศแล้วเลยปานวิไต ตรงนี้ยาเสพติดมีเยอะไม่พี่แก้วการนำต้มแล้วกับขั้วหมาเด็กต้มกันทุกวันมาเส้นหน่าวีนำต้มเด็กมันไม่เบื่อกันแล้วเบื่อแล้วชอยมันได้ชุดไม่แล้ววันนี้ต้มต่ำลึงให้ไรก็ใบต่ำลึงต้มต่ำลึงใช้น้ำโคกใช้ยาไอใช้รสควายมามาอันนี้ก็ใช้สายยางใช้หลอกคออลไรก็ใช้เคยให้กันแก่เลี้ยงให้ปรีดเดียวแรงได้จังเปย์กูได้แล้ว แต่ว่าพี่แก้วนี่ก็ไม่่อยได้จับใครไอ้แก้วนี่ก็ไม่ก็ตำานลาเลยในหน้าทีก็ไม่จับเลยขดดก็นั่นแต่อยรุนกี้รถไม่ใช่มวกนกนกเขาไม่จับจั่ไม่จับไอ้แก้วเด็ก,กี้รถไม่ใช่มวกกนกเกไปจำเจ้าได้วัวเผืออหวัวกูกะฟ้าไม่หลอดอยู่มึงอย่าลืมนะแก้วนะขับรถไม่ใช่มวนกนกมันอันตรายนะทึ่งตายนะไอจอมกุ้นเวลาจึงเกนีตายโ้มันใ้ยเปดน้วยก็าตายมึงเกล้ากูนะ ควินปอมึงไปตัดยางใช่ม <atsu> ั bye, Надо, <streaming leer> ่วกระนกเรียบร้อยหัวก็พุแม่ตีนใจองค์พรไปตัดยางใช่มั่วกระนกแต่เครื่องบอกไหวบานอย่างบาไม้แห้งเร็วก็เร็วไปมาเร็วไปไปนอนไปนอนอนร่ากมีใครร่าไปย่าเชานะเาไม่ย่าเลยเว้ยเรีง เออฮันมึงยังรักกูเลยไหมเลยอ๋อไม่รักเพื่อเผื่อกุ้งสน่ามึงยังรักกูว่างๆมึงแหวะมายมกูมั้งเผอ่เนี่ยี่วันห้าวันมาเลสัก้น,นเพื่อกูปลืปล้มๆได้แล้วอีปลื้มอะไรมีอ่ะ เออมึงสะใภ้มึงบอกแม่ขันล่าว่าควร,รวันละน้ำกอดแล้วครูชายว้องอยู่กอดเหล่าทวบบิตายเซ่ได้เมียนใช่ไหมครั <c oughs> บโอ้ครูเอ้ยนี่ทำครูเอ้ยกำคาบเนาะบ <c oughs> อลเลวเปื่อกครูค ครัวกลั้นข้าวเมียมานอนได้แล้วปาได้เร็วเร็วเรียวไอ้นุ้ยมาตบยุงไอเมียเรียวยุงก็เมียไอยุงก็เว็นนงไม่ตบเองตบยุงเองได้เลยกูปะห้าพัวเออมันแหละมึงเป็นนกตบยุงมันมึงมาไม่มาเร็วเร็วก้าวยุงก็ตีหน้าปากตบยุงไอเมียเร็วเร็วเรีวในยุงตายแล้วไหม เว่อมันบินอย่าแล้วยุงตัวเาวนี้มึงต้องไม่ตายเลยต่อไปมึงทำอะไรอะกล้องดาวนี้มึงทำไม่ได้เลยต่อไปกูท้าดิบงทำอะไรฮะฮะ นอนได้แล้วมานอนบนเตียงอย่างนอนกะหลังมามาเร็วมีอยกอยืดจึม